ตัวอะไรอะ
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พยาบาลวันนี้คนไข้มาไหม เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะเขานัดไว้10 โมง แล้วแผนกคิดเงินล่ะพร้อมไหม พร้อมสิ จะคิดคนไข้แพงๆไปเลยค่ะ หัวเราะตามดิ
แพตตี้นี่เธอไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะเรื่องผู้ชายอ่ะเนี่ยวันเนี้ยเขาอ่ะมีคุณหมอมาเปิดคลินิกตรงที่บ้านฉัน
นี่คุณหมอไหนอะเธอ
นี่ไงคุณหมอนี่ไงฉันได้ยินเขาเล่นๆกันน่ะเธอก็ไปเล่นกับน้องๆเขาหน่อยนะ โอเคสวัสดีค่ะคุณหมอพยาบาล
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีอ๋อคุณหมอสวัสดีสวัสดีค่ะ อ๋อคุณหมอคะวันเนี้ยเพื่อนของดิฉันนะคะเป็นไข้ค่ะไม่ใช่ไข้ที่ชนคนที่ใช่นะคะแต่เป็นไข้ใจนะคะ
เจ็บมากเลยค่ะ
คุณหมอช่วยตรวจหน่อยสิคะ
ตรวจหน่อยค่ะ
หัวใจก็เต้นปกตินะคะ
อุ๊ยแล้วทำไมยังเจ็บอยู่อะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ไม่สวยก็ได้นะคะ พี่เลยเจ็บบ่อยๆอะค่ะ
โอ้โหแรงมากแม่
เจ็บ
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอคัดก่อนนะคะคุณหมองั้นขอสั่งยาให้เพื่อนฉันเลยค่ะ
คุณพยาบาลจัดยาเลยค่ะ นี่ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ เฮ้ย อุ๊ยนี่มันยาหมาไม่ใช่เหรอคะ
มีลูกหมาด้วยอะค่ะเพื่อนเดี๋ยวนะมีหูไหมโอ้ไม่มีหางเฮ้ยคุณหมอพยาบาลจ่ายยาผิดหรือเปล่าคะ
ไม่มี
มันก็เหมือนกันนั่นเลยค่ะ
อุ้ย
เหมือนก็เหมือนน่ะ
เออ
งั้นตาฉันแล้วกันอะแพตตี้โรงพยาบาลอะไรมาเนี่ย
คนนี้อาการหนักหน่อยนะคะ
คนนี้อาการหนักหน่อยค่ะช่วงเนี้ยรู้สึกว่าปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการมาไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยอะไรเลยอะค่ะ
ถ้าจะอาการแบบนี้จองวัดไหมคะ
เอ้ยมาแช่งกันแบบนี้ได้ยังไงอะคะอ่ะงั้นก็จ่ายยามาเลยเถอะค่ะ
เมื่อไหร่จะได้คลิกหนึ่งคะ รองานมาก
อุ้ยตายละโดนทวงเงินเด็กทวงเงินอะแพตตี้ยืมเงินหน่อยสิ5 บาท 10 บาทอะ
ไม่มีอ่ะเธอ
คนดีๆ
โอ้โหนี่มันเสียงร้องของความช่วยเหลือนี่ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวหมอกล้วยรวยวิชามาแล้ว มีอะไรช่วยไหมหมอกล้วยมาแล้ว เฮ้ย งู
เฮ้ยหมอกล้วยเฮ้ยถ้าไปเป็นตุ๊ด
เป็นต้นเหรอ ดูถูกกันเกินไปแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้าไปใน
อุ้ย
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
เด็กออกมา
เฮ้ยเด็กออกมา
ไม่ได้
ลงไป ในท่อน้ำแล้ว
เอ้ามีท่อด้วยเหรอ เอ้า ลืมนึกตรงนี้ไปเลยอ่ะ
หัวอยู่นี่ค่ะหัวอยู่นี่
ตัวมันคุมนี่อยู่
นี่พี่มันเอาหัวออกมาแล้วมันเอาหัวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป หัวนี่ครับ
ถ้าหัวนั่นปล่อยมันออกมาก็ได้นะ
มันว่ามันจะออกมาแล้วนะ
งานใหญ่ งานใหญ่เนี่ยคุณ
ทุกคนตอนนี้งูจะเข้าสระว่ายน้ำเราแล้ว
มันห้อยนี่ไว้
ต้องเขี่ยขึ้นแล้วก็หนีบ
ว้ายลงไปอีกรอบ
จะลงท่อเนี่ย
ได้
ไหนแล้วอ่ะ
ตัวมันล็อกไว้นี่อยู่ล็อกตัวไว้อยู่
นี่ค่ะนี่
มันกอด
ดึง
ทุกคนตอนนี้เราต้องรื้อสระว่ายน้ำออกแล้วนะคะ
ไม่ต้อง
ว่าไล่ให้มันนี่
มากล้วยระวังนะ
ไล่กลัวจะไม่ทัน
เอาหรืองัดนะ
ดึงต้องแบบดึงออกลูกดึง จะอีกไหม ที่หัวมันถึงแค่นี้
เอาหัวอยู่นี่พี่
ใช่ดึงออกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีทุกคนหัวมาอยู่ตรงนี้
หนีบเลยหนีบเลยกาย หนีบเลยหนีบเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แพตตี้ เฮ้ยเฮ้ยแพตตี้เอาเข้าไปดิไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะกลัวอะไรเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็กลัวกันแล้ว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว อย่าเข้ามานะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ย
โอเวอร์กันจริงเลย
อ่ะโหหมอกล้วย อยู่หลังแพตตี้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อย่าไปกลัวสิอย่าไปกลัว
นี่ขนาดไม่กลัวนะ
เฮ้ยแล้วเด็กๆอะปลอดภัยไหม
เจ็บๆสิ
โอ้โหหลบแบบเต็มคาราเบลเฮ้ยเฮ้ยแพตตี้รีบรีบเดี๋ยวนะฝา ก่อน แพตตี้จับหัวไว้นะ
ฉันไม่ตกใจงูแล้วเนี่ยฉันตกใจหมอกกล้วย
เร็วๆไปเลย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยถ้ามันเข้าสระว่ายน้ำนะรับรองมันจะไปตายเน่าในสระแน่เลยอะ
ทุกคนทีมเวิร์กดีมากดีมาก ตบมือให้เลย
โหทีมเวิร์กว่าซ่าน
ฉันก็ว่าแหละ
โอ้ยก็เกือบแล้วเธอดียังไม่เข้าบ้านเธอไป
ดีนะเนี่ยที่ได้เธออะที่ไม่กลัวงูเท่าไหร่อะแล้วก็หมอกล้วยอะค่ะวิ่งคนแรกเลยนะแต่ก็ยังดีอะดีนะคะที่ช่วยกันอะโอเคงั้นฉันว่า เนี่ย งูที่มันอยู่ในเนี่ย หมอกล้วยไปเลี้ยงนะคะ
คุณกุ๊กนั่นแหละไปเลี้ยง
เฮ้ยหมอกล้วยนั่นแหละค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
แกแพตตี้เธอไปเลี้ยงที่บ้านเธอไม่กลัวสุดอะเธอไม่กลัวสุดอะ
โอ๊ยไม่กลัวแต่ก็ไม่อยากเลี้ยงเหมือนกันนะกุ๊กกุ๊กเข้าบ้านเถอะ
งั้นหมอกล้วยเอาไปเลย หมอกล้วยเอาไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย